อยู่อุบลค่ะ อยู่กาชาดอุบลราชธานีขึ้น3 ทุ่ม น่าจะเป็นเวทีกลาง อยู่หน้าศาลากลางเลยนะคะ อ๋อเหมาเข้ากลุ่มค่ะเปิดขายแล้วของเดือน มกราวันที่5อรดีแบนด์ขึ้นบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะคะ มื้ออื่น AB อยู่ บุรีรัมย์ค่ะ แอนรับเชิญผู้เดียว แต่วันที่5ทั้งวง นะคะ เราก็จะโชว์บน ใจเกินร้อย ใครที่เหมารอแล้วก็เจอกัน เหมาถูกกว่าคุ้มกว่า อยู่ขนส่ง
ไปใส่กูไก่
จวงที่ไม่ได้กดตังเลย
เอา
อันหอดเวลาแต่งหน้าพอดีก็เลยยังมา กินแล้วค่ะ จวงกินอันนั้นย้ำนุ่น
โอ้ฉันอิ่มแล้วฉันกินชาเขียว กินไหมง่วง
แค่สีนอน
โอ้ยจุก
เหมาอ่ะ ไม่ได้นอกจากจะได้ดูเฉพาะวันที่มีไลฟ์นะคะบางทีก็แถม อะไรอย่างเงี้ย ย่ออีเจืองเจ้าเดี๋ยวของขวัญฉันเด้อสู่
เจ้าเจ้าของไป
ไม่ฉันก็ต้องจับก่อนสิฉันเป็นคนเปิดอ่ะ
ก็เมียนจะให้เจ้าหมายเลขหนึ่งเลย ฉันเขียนไว้แล้ว
บอยอย่าว่าจับได้ของกันนั่นไหม เฮ้ยอย่าว่าสื่อผ้าห่มเด้ออีจวงอย่าว่าเถอะ
โบพงใจเวลาพิเศษ
ตี
เออของฉันนะให้รางวัลพิเศษ
คล้ายเสียคือหลายแท้สู
โตพันกว่าแล้วสิหมื่นแล้ว
อีหลีฟังยี่บอยมา อันอรดีแวนเศรษฐกิจดีอยู่ดอกพะนะ
อันผู้สุดท้ายผู้ว่าผู้ใด
ไม่สิฟัน ใคร
บักเบน
โอ้ยยังมันอยากจับน้ำเขาอยู่
ให้น้อง บ่แม่นรอพิเศษแหม่
กันนั่นล่ะ
บอกให้น้องไฟได้นะปะนะ เบอร์วันนี้เขารูดสำหรับวง คันเขียว
อันนี้อรดีแวนจับของขวัญ แล้วของรางวัลฉันคือสวยค่ะฉันบอก
เอา
ฉันเลือกเอง
สูบใบหน้าทีอาจารย์โดนจับได้จะไหนบ้าง โอ้ยใส่ได้บ้างเนาะ
เกิน500อยู่แล้วล่ะ
ฉันก็เกิน ใส่จากยางวะ
สังฆทานติ
จะใส่เป็น10ยางนะเพราะว่าเป็นสังฆทาน พิเศษเลยเนี่ย
Wow very nice ใช่ของป๋า2 ถุงเลย เทิร์นต้องหาที่ติดด้วยกัน
เมียจะเขียนไว้ตั้งหากที่เรามาพิเศษนั่นแล้วจะให้เจ้าจับคนเดียวเลยหมายถึงว่าเอาเลขมารวมกันแล้วก็ได้ให้เจ้าจับขึ้นจับขึ้นเลยว่าคนเดียวจะได้ถุงนี้ถุงนี้
เออ เออเออเออ เออเออ ให้ฉันจับเลยให้ฉันวัดดวงให้เลยวันเถาะ
แมน ว่าผู้ใดต้องการอันนี้อันนี้ยังเสีย
พอยี่หมดไปซื้อหยังสู
อุ้ยบอคอนโม
ตี
เออของพี่ได้แล้วมันมาปฏิบัติพร้อมกันเลย
เออ เธอไปซื้ออันนี้ลั่นติ
เมียนจะเป็นซื้ออันนี้ล่ะ
นั่น
โมหูแต่ว่าอีกอย่าง ลังฮอก่อนเนาะ นี่นะ
เอาจริงไม่ได้จับสักทีนะนี้ปีแรกเพราะว่า ก็ถามก่อนว่านักดนตรีอยากจับไหมอาสันได้ครับนะ มันก็ตื่นเต้นอยู่ด้วยล่ะ หลด สวัสดีค่ะ6 ถึง 16มีเล่นที่มีค่ะ คิวงานในเพจนี้เลยค่ะลองเลื่อนลงไปดูนะคะ
ชั้นล่าง ชั้นสองชั้นสาม หมายถึงชั้นล่างเหรอ แม่
ไม่ไหนให้ใส่ไม่ไอจีที่ไม่ผิด
เพจ ไม่มีเสียงเหรอคะ เพชรพลอยหลับแล้วหลับตั้งแต่ 6 โมงคุณ
ในวันนี้ ตู้กดเงินอยู่ชั้นไหนเซ็นทรัล
อะไรนะ
สองหรือสาม
ชั้นบนสุด
อะไรนะ
ชั้นสาม
ปิดกี่โมง
อะไรนะธนาคารทั้งหมดไง
ธนาคารเขาก็เปิด
ได้เลยเดี๋ยวจะไล่ให้ดูในช่วงที่จับของขวัญ
ตู้กดเงินอยู่ชั้นบนสุด
หรอ สมัยส่วนจะเป็นจังหวัดเป็น
หรือว่าจะให้ฉันโอนไปให้เธอแล้วเธอไปกด
เออ
สั่นก็ได้
พุ่นนะ เธอสิใส่สุดอย่างไทยโอ้ยไทยรูปกับสุดอย่าง
เอา
ชุดคุ้มนี่บอก
ในกาชาด2 ทุ่ม